สวัสดีครับ วันนี้ก็มีภารกิจงานเช้านะครับ เป็นงานเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงของกองสาธารณสุขเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันครับ
แล้วเราก็มาถึงที่หมายที่นัดกันไว้นะครับ ที่วัดไซเหนือ อันนี้ก็คือน้ำดื่มนะครับ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้สำหรับงานดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ก็เป็นงานในหน้าที่ของสำนักสาธารณสุขเทศบาลนครนครสวรรค์ที่จะดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่ลงทะเบียนไว้นะครับ โดยคุณสมบัติของผู้ป่วยที่ลงทะเบียนกับเทศบาลก็คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ แล้วก็อยู่ในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับ นอกจากที่จะได้รับของส่งต่อจากการบริจาคมาแล้วนะครับ เป็นประจำแล้วเนี่ยก็จะได้รับการดูแลจากทีมงานสาธารณสุขเทศบาล แล้วก็อสม และยังมี caregiver ที่จะเข้ามาให้คำแนะนำดูแลสุขภาพเบื้องต้นนะครับ นอกจากกำลังใจที่จะให้กับผู้ป่วยติดเตียงเองแล้วเนี่ยทีมงานเวลาลงพื้นที่ไปก็จะให้กำลังใจคนเฝ้าไข้ด้วย เพราะว่าคนที่เฝ้าผู้ป่วยเนี่ยก็จะต้องอยู่กับสภาวะความกดดัน หรืออาจจะมีสภาวะทางอารมณ์นะครับ ก็เป็นกำลังใจกับผู้เฝ้าผู้ป่วยทุกทุกท่านด้วยนะครับ การลงพื้นที่ของคณะผู้บริหารและทีมงานยังเฝ้าระมัดระวัง แล้วก็ดูสาธารณสุขด้านอื่นๆด้วย เช่น ขยะมูลฝอยตามบ้านเรือนตามข้างทางหรือในบ้านเองนะครับ ก็ถ้าบ้านไหนที่ขาดคนหรือว่าไม่มีคนเก็บเนี่ยทางทีมงานสาธารณสุขก็จะจัดพนักงานเข้าไปช่วยดูแลช่วยจัดเก็บให้นะครับ เพื่อให้อยู่ในสุขภาวะที่ดีนะครับ
สุดท้ายนี้อยากฝากบอกทุกท่านว่าสาเหตุของโรคติดเตียงอันดับสองก็คือสโตรกหรือโรคเส้นเลือดในสมองนะครับ โรคเส้นเลือดในสมองสามารถป้องกันได้โดยการออกกำลังกาย อยากจะชักชวนทุกท่านมาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ เพื่อไม่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่เป็นภาระกับตัวเอง ไม่เป็นภาระกับลูกหลานในอนาคต สวัสดีครับ